ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว พริกไทยตราไร่ทิพย์ ก๋วยเตี๋ยวรู ร้านลับเด็กมสวประสานมิตร ร้านเด็ดที่ต้องเดินเข้ามาเท่านั้นค่ะ เปิดขายวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์จ้า รายการออกอากาศจบ อย่าแวะมากันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะสาว ส่วนเวลาเปิดก็ แปดโมง ปิด สี่โมงเย็นค่ะ แต่ใครไม่อยากพลาดไส้หมู ของดีของเด็ดของรสของแรของที่ร้านก็ต้องมาเร็วหน่อย เพราะหมดก่อนร้านปิดทุกวัน
ร้านเขาเนี่ยเด็กมสวที่เป็นดาราหลายคนมากินนะไม่ว่าจะเป็นน้องเซน น้องเพิร์ด
น้องเซนดี้เขามี เอฟ ซี นั่นให้นะ
ทำให้
ใช่ใช่
น้องมาร์คด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อมาจ่ายแล้วก็มากินที่ได้เลย
อ่าฮะ
รสจังเลยอ่ะสามคนนี้คือจ่ายเอาไว้ให้เลยมากินได้เลยฉันก็มี เอฟ ซี จ้ะบุโกะมากินรายการตลาดสดพระรามสี่จะออกให้
ถึงว่ากินใหญ่ละอิ่มจังตังอยู่ครบขนู
นอกจากน้องมาร์คน้องเซนน้องเพิร์ทมีดาราคนไหนมากินอีก
มีก้าวจิรายุ
น้องก้าวเขาก็เรียนมสว
แล้วก็ใบเฟิร์น
น้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็มสวการแสดง
แล้วก็มาตัง
มาตังคือเด็กมสวถามรู้จักทุกคนฉันพูดเลยอย่าลวกหน้าแต่เส้นเละชามเดียวจ้า
แฟนนะ ค่ะอ่ะ
เลิศ
ก็เปิดมา ยี่สิบ ปีอะเนอะ แถมก่อนหน้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว คุณแม่ของลุงอุ๊ดกับแม่จิ๋มเนี่ย ก็ขายข้าวแกงมาก่อน ดาราที่เคยเรียนมสวประสานมิตร ก็ต้องเคยมากินกันมั่งแหละนะ
โอ้โห มาละ โต๊ะยี่สิบเอ็ดเสิร์ฟก่อนจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะฮะอร่อยไหมคะโต๊ะนี้กินไปคนละกี่ชามหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นนัดประจำไหมคะ เป็นนัดประจำเลยเพราะว่าทำงานอยู่แถวนี้ เอามาส่งลูกแล้วก็มาเลยคุณแม่ยังสาวอยู่เลยใช่หรือเปล่าหรือมาส่งเพื่อนเปล่าปกติแล้วเราสั่งเมนูอะไรคะร้านนี้ โอ้ใช่เหมือนบุโกะเลยบุโกะก็ชอบกินไส้ไส้เขา number one เนาะ เล็กแห้งเขาถ้าเกิดมาที่ต้องกินเส้นเล็กแห้งเพราะว่ามันนัวมากแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำก็อร่อยน้ำซุปเขาหวานอ่าไม่รบกวนแล้วค่ะ enjoy นะคะขอบพระคุณค่ะ
ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยไปเลย ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษายันผู้ปกครองจ้าน้าอู๊ดบอกว่าร้านอยู่มาได้ก็เพราะใส่ใจทุกอย่าง อยากให้ลูกค้าได้กินของดี อีกอย่างเราขายอยู่ในบ้านของเรากำไรกำไรก็เอาแค่พออยู่ได้เท่านั้นล่ะค่ะ
ชุลมุนชุลเกอยู่ตรงนี้กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่เรา หกคนอืม
ไม่พอนะเขาบอก
ไม่พอ
ข้างหลังในสมัยก่อนเป็นหอ
เป็นหอพักนักศึกษา
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ทำละ
อยู่กันเองเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่สรุปว่าไม่ได้ให้เช่าแล้วอยู่กันเองหมดเลย
อยู่กันเอง อืม ถ้าอยู่กับผู้โกก็ไม่ยืนอย่างนี้หรอก
หนูก็ยืนกี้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 ตรงนี้
เออเขาจะเป็นผู้ชายลงมาหมดเลย
ไว้ตายแล้วเขาบอกว่าเด็กพละเนี่ย ถ้าคนไหนเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่แล้วไม่ได้มากินที่เนี่ยถือว่าไม่ได้หยุดมสวประสานมิตรจริงไหม
ใช่ครับผม
ทุกคนต้องมากินหมดเคยไหมคนที่เขาเรียนจนจบไปแล้วทำงานไปแล้วกลับมากิน
แปดปีแปดปียังมาเลย
มีเยอะไหม แปดเก้าปีจบไปก็มากินตลอด
ยังมา ถ้าผ่านมาตรงนี้ก็แวะเข้ามาหา
อ๋อแล้วเขาบอกว่าไงรสชาติยังเหมือนเดิมไหมพ่อเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมกินแล้วคิดถึง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ ครับผมเขาบอกคิดถึงก็เข้ามากัน
นะ เนาะแต่ที่ร้านเนี่ยเมื่อกี้เห็นคุณพ่อบอกว่าบางเด็กบางคนบางคนเขาก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังค์ทุกคน
ใช่ครับผม
บางคนก็มาจากต่างจังหวัดบางคนก็จ่ายค่าเช่าหอรายเดือนบางทีใช้ชีวิตประจำวันก็ไม่มีพ่อบอกว่าให้กินด้วยได้เลยฟรีเลยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อันนั้น ได้เลยฟรีเลย ก็มีพวกให้ทุนเด็กภาระเมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ
ไม่มีเงินก็เข้ามากินไม่ต้องช่วยนะเข้ามากินอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ว่าอะไร
เออ พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรเข้ามากินเลย
บอกมาทานได้เลย
บางทีก็กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าวแล้ว
แต่บอกว่าเห็นบอกว่าเด็กที่เคยมากินก๋วยเตี๋ยวมากินข้าวฟรีพอจบไปปุ๊บมีงานมีการทำเขาก็กลับมาเยี่ยมเราเหมือนลูกเหมือนหลานเรารู้สึกยังไงบ้างพ่อ
มันก็ยังมาช่วย มันก็มากลับมา กลับมาเยี่ยมใช่ใช่ ดีใจ
ดีใจไหม
อืมเราเป็นกำลังใจทำงานเราเห็นเขาบินได้อ่ะอืม
อืมดีใจเนาะเหมือนเราแบบเลี้ยงลูกนกแล้วเขามีปีกบินออกไปได้แล้วเขาบินกลับมาหาเรา
มา ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
นี่คือความประทับใจที่มี
นั่นแหละยังยังให้เรามีกำลังใจทำไปเรื่อย
แล้วดูสิแล้วข้างหลังก็ขายดีจริงๆเจ็ดแปดคนเนี่ยโอ้โหทำไม่ทันจริงๆนะ
ๆก็มีพี่น้องทำนะ พี่น้องนั่นเลย
พี่น้องกันทั้งนั้น
อืมพี่น้องทำ
ทำกันเป็นในครอบครัว
ใช่
เพราะฉะนั้นข้างหลังก็คืออย่างที่บอกอยู่กันเองแล้วเป็นครอบครัวใหญ่
อยู่เองหลานหลานบ้างอะไรบ้างก็มาอยู่กัน
อยู่กันแบบครอบครัวจริงๆกินกันแบบครอบครัวราคาก็แบบครอบครัวขายแต่ยี่สิบบาท จนวันนี้ขึ้นมาแค่สี่สิบก็ยังพอกินได้
แล้วก็เราคิดเราขาดนักศึกษา
ราคานักศึกษาแล้วตอนนี้เริ่มเที่ยงนะคนก็เดินเข้ามาเยอะมากเลย
ได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไรได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไร
วันนี้ต้องขอบคุณพ่ออุ่นนะคะที่ให้รายการตลาดสดพระรามสี่มาบุกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวรู
ครับผมขอบคุณมากครับ โอเคเชิญเลย
ที่นี่ตำนานความอร่อยของเด็กมสวประสานมิตรถ้าใครไม่มานะถือว่ามาไม่ถึงวันนี้บุโกะได้มาบุกแล้วครั้งหน้าค่ะบุโกะจะพาคุณผู้ชมไปกินร้านไหนต้องรอติดตามในรายการตลาดสดพระรามสี่ทุกวันเสาร์สี่โมงสิบห้านาทีทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามวันนี้ลาไปกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เอ
สวัสดี่ค่ะ
อผ่านมาเข้ามากินนะ
มากินแน่นอน
โอเคแล้วใครผ่าน
นี่อยู่แกรมมี่นี่เองหนูมากินบ่อยๆเลยนะ
โอเคครับได้เลยมา
โพลิพัทจัดให้